No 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 อ้าว
เอาละครับมาถึงส้มตำ
มาถึงแล้ว ว้าว
มาทั้งคู่ครับ
มีถ่ายรายการอยู่นะคะ บอกว่าตรงนี้เป็นร้านส้มตำที่อร่อยที่สุดเบเบ้ชอบตำอะไรคะเลือกปูปลาร้า ปลาร้าไม่เป็นตัวป่ะคะ
มีครับมีเป็นครับเป็นครับเป็นครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
โอ้โหทำเป็นตัวเลยเหรอ
เดี๋ยวน้ำลายไหลเลยน้ำลายไหลเลย
น้ำตาลออก
นี่คือเราทำอะไร เอา พอประมาณนะคะ เอาปกติอะ
ว่ามีตัวไหม ตัวไหมอะไรนะมีตัวหรือเปล่า
มันเป็นตัวจริงๆด้วยอ่ะ โอเคค่ะพอค่ะ ปลาร้า
ไม่ครบเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออแสดงปลาร้าเยอะมากเลยอ่ะแสดงปลาร้าเยอะมากเลยอ่ะ
เอาละครับ
ฝีมือของเรานะคะส้มตำปลาร้า
แล้วจู่ๆลูกแม่ค้าก็โผล่มาฮะ
โอ้ยแม่งขายไม่ได้เลยลูก ขอดาราลูกดารานั่งกินส้มตำอยู่อะลูก ค่ะหน่อยได้ไหมคะ ไปเข้าเลยค่ะลูก
ด้วยใจดี
ไปไหนลูก
ไม่ไหนลูก
ไปนะ
ผ่านไปไม่ถึง5 นาทีครับ
ร้องไห้จากอะไรครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ลูกเขาโดนแย่งตังค์ไปครับ
มีคนอยู่ในฟังหนูค่ะ
เอาละครับ แต่อย่างแรกเมื่อกี้เห็นรับประทานส้มตำไม่เคยกินมะละกอแต่ตกปลาร้ามาแบบกินอย่างอร่อยอร่อย
ค่ะ คือหนูหามานานมากแล้วอะ
เนาะ
ใช่
หาไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้
คือ หาไม่ค่อยได้แต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยจะหาง่ายมากอย่างรถเข็นไปหน้าบ้านอะไรเงี้ยพี่เลี้ยงก็จะซื้อ
ครับ
อ๋อสาเหตุที่รับประทานเพราะว่ามีพี่เลี้ยงเป็นคนอีสานหรือเปล่าครับ
ใช่พี่เลี้ยงเป็นคนอีสานค่ะแล้วก็เหมือนกับมีพี่เลี้ยงสองสามคนเนี่ยเขาก็จะแบบปาร์ตี้ปลาร้ากันทุกวัน
เอาไปปลาร้าด้วยเหรอ
ปฏิ ไอโซ
ปลาร้าฮะ
หนูก็จะไปแจมกับเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบไปทานเขาก็กินได้หมดเลย
อร่อยไหม
อร่อย
จริงๆแล้วอร่อยต้องกินไปก่อนเป็นปลาอะไรปลากระดีหรือปลาหมอ
มากๆปกติค่ะ
ต้องปลากระดีเท่านั้น น้ำใหญ่
เยี่ยมเลยเห็นบอกว่ามีการทำซูชิปลาร้านี่มันทำยังไงครับ
ก็เหมือนกับข้าวเหนียวเนี่ยค่ะแล้วก็จะปั้นปั้นปั้นให้เป็นแท่งยาวๆค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เอาปลาร้าเนี่ยทั้งตัวเลยชุบนี่ใส่ข้าว
วางไว้
วางเลย
วางไปเลย
แล้วไง
ครับ
แล้วก็เหมือนกับไข่ต้มที่มันเป็นยางมะตูมค่ะ
อ่ะยังไงฮะ
ครับครับ
แล้วก็ผ่าครึ่ง
โบ๊ะ
แล้วก็เอาไอซูชิเนี่ยจิ้มจุ๊บปุ๊บ
โอ้โห มันฟังดูน่าทานจริงๆเลยนะฮะ
โอ้โหน้ำลายน้องๆถึงกับไหลเลยครับ
เราจะไปทำกันที่บ้านนะครับคุณผู้ชมครับที่ฟังอยู่นะ
นี่น้ำลายไหลเนี่ย น้ำลายไหลเลยเนี่ย
งั้นแล้วเด็กตะกี้ทำไมถึงร้องไห้กลับมาครับเห็นหน้าตกใจกันหมดเลยครับ
คือตอนแรกเนี่ยให้เขามาขอเงินหนูหนูก็นึกว่าแบบเป็นน้องๆอยู่แถวนั้นเพราะว่าตั้งแต่ลงจากรถแล้วค่ะจะมีเด็กแบบมาคอยเคาะกระจกขอเงินอะไรเงี้ยก็แบบโอเคก็ให้น้องเขาไป
ครับ ครับ
แล้วก็พอกลับมาปุ๊บร้องไห้บอกว่าเนี่ยมีคนมาขโมยตังค์หนู
โอ้ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็พ่อแม่ของเด็กเนี่ยค่ะก็บอกเอ้ยว่าเป็นอะไรเป็นอะไรแล้วก็บอกเอ้ยเดี๋ยวจะไปจัดการอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนมีแก๊งวัยรุ่นเนี่ยค่ะเขาก็เดินข้ามสะพานมาค่อยๆเดินมา
ไอ้แก๊งวัยรุ่นที่ตบเงินเด็กเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใจมัน
โอ้ได้เรื่อง
แล้วเดี๋ยวไอ้น้องไอ้คิมกันแบ็คนั่นอยู่เฉยๆหรือว่ามีช่วย
ไม่อยู่เขาแมนมากหนูก็ยังงงอยู่เลยว่าโอ๊ยทำไมกล้าหาญคนนี้เนี่ยให้ทำอะไรทำหมดเลยนะคะแล้วก็แบบใช่แล้ว
เหรอ ไอ้ ศิลปินเกาหลีเนี่ยนะ
ศิลปินคนนี้ให้ทำอะไรทำหมดเลย
แล้ว
แล้วก็พอเห็นปุ๊บเด็กโดนแจ้งปุ๊บเนี่ยเขาก็แบบโอ๊ยโมโหตบโต๊ะจึ๊กลุกขึ้นไปจัดการ
โอ้โห แมนจริงๆพระเอกต้องอย่างนี้พระเอกต้องอย่าง
ใช่
แฟนคลับก็กรี๊ดใหญ่เลย
นี้ โอ้แล้วแฟนคลับอยู่ด้วยนะฮะนี่ฮะมันต้องอย่าง
ใช่
แล้วเหตุการณ์เป็นไงต่อโหมันมากเลย
นี้ครับ
จะไม่ดูกันเลยเหรอครับ
อะไร
จะได้ไม่ต้องดูเรื่องรายการไปเลย
โอ้โหแมนอย่างนี้ต้องไปดูครับว่าฮีโร่ชาวเกาหลีเนี่ยมาช่วยเด็กได้ขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
ค่ะหน่อยได้ไหม
เลยครับ
ด้วยใจดีนะฮะ
ไปไหนลูก
ผ่านไปไม่ถึง5 นาทีครับ ลูกเขาโดนแย่งตังไปครับ เอาละครับตามโชว์ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็พ่อแม่ของเด็กเนี่ยค่ะก็บอกเอ้ยว่าเป็นอะไรเป็นอะไรแล้วก็บอกเอ้ยเดี๋ยวจะไปจัดการอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนมีแก๊งวัยรุ่นเนี่ยค่ะเขาก็เดินข้ามสะพานมาค่อยๆเดินมา
ไอ้แก๊งวัยรุ่นที่ตบเงินเด็กเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไอ้คิมจังแจ็คนั่นอยู่เฉยๆหรือว่ามีช่วย
ไม่อยู่เขาแมนมากพอเห็นปุ๊บเด็กโดนแกล้งปุ๊บเนี่ยเขาก็แบบโอ๊ยโมโหตบโต๊ะจึ๊กลุกขึ้นไปจัดการ
โอ้โห แมนจริงๆพระเอกต้องอย่างนี้แมนอย่างนี้ต้องไปดูครับว่าฮีโร่ชาวเกาหลีเนี่ยมาช่วยเด็กได้ขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
ชีวิตนะฮะ
กลับมามือเปล่า
ชีวิตเศร้าสร้อย
ใครมาแกล้งลูก
ดูนี่ดูตานะครับ
ใครเอาตังค์ไปลูก เอาน้องพิมพ์
ลูกเขาโดนแย่งตังค์ไปครับ
ทำไมนะคะ
ลูกเขาตังค์ไปแล้ว
ไหนตังไปไหนลูก
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ทำไมมีอะไรลูก
เศร้าจริงๆเลย
ชีวิตเศร้ามากครับ และพวกมัน
พวกเลวเนี่ยเด็กหัวสะพานหัวสะพาน มันมาอีกแล้ว
วัยรุ่นพวกนี้ละมั้งเนี่ย เอาตังค์ลูก พี่ไปเหรอ
ไหนอะตังค์
ลูกพี่บอกว่าเนี่ยเด็กวัยรุ่นบนสะพานเนี่ยเอาตังค์ไปเนี่ย
ไปเลย
아빠 그 사람 알았어?
아, 나 나쁜 사람이다. 돈을 가지고 그러마니까 눈물 흘러요.
진짜로?
네, 네, 네.
ตีกันเองเลย
ไม่เป็นไรที่เขามีการอยู่ที่เดี๋ยวตำรวจมา
เด็กของเราจะใช้อาวุธมือครับทำร้ายพี่ทีมครับ